ช็อกวงการลูกทุ่งหมอลำนะครับ นักร้องสาวอิงดาวดุจดาริกา หมอลำเสียงวิหคเสียชีวิต จากอุบัติเหตุ ตกสระน้ำนะครับ ในวัยเพียง 30 ปีครับ เหตุเกิดที่จังหวัดอุดรนะครับ จากรายงานจากผู้จัดการส่วนตัวของวงหมอลำวิหคนะครับ บอกว่าคุณอิงดาวดุจดาริกาเนี่ยเสียชีวิตจากการพลัดตกสระน้ำในงานเลี้ยงที่บ้านของแฟนเพลงนะฮะที่เขาไปร่วมงานเนี่ยแล้วน้องว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ เหตุเกิดช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับ ก็ตอนนี้ครอบครัวก็จะนำศพจากอุดรนะฮะไปที่ จังหวัดเลยนะฮะเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียของวงการ หมอลำลูกทุ่งนะฮะที่เสียนักร้อง หญิงที่มีความสามารถอย่างคุณอิงดาวดุจดาริกาไปแบบ กระทันหันนะครับสำหรับอิงดาว ดุจดาริกานะครับ เกิดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2536 ปัจจุบันอายุ 30 ปีนะครับ เขาบอกว่าประวัติของคุณอิงดาวเนี่ยเป็น นักร้องสาวที่โดดเด่นในเรื่องของการเต้นการ entertain นะครับ แม้เธอจะไม่ได้มีพื้นฐานในการร้องเพลงมาตั้งแต่แรกเนี่ย แต่ก็ฝึกฝนพัฒนาตนเองนะครับ จนกลายเป็น หมอลำสาวที่มีแฟนคลับมากมายนะฮะ ก็ถือเป็น หมอลำตัวชูโรงของคณะหมอลำเสียงวิหคมานานหลายปีครับ การจากไปครั้งนี้ก็ถือว่าช็อกแล้วก็สร้างความเสียใจให้แก่ครอบครัวแล้วก็ คนสนิทรวมถึงแฟนคลับเป็นอย่างยิ่งครับ